พี่สาววอนแก้ข่าวมือยิงสารวัตรคือ หน่องท่าผา ลูกน้องกำนันนครปฐมไม่ใช่หน่องบ่อพลับ พี่สาววอนช่วยแก้ข่าวมือยิงสารวัตรคือ หน่องท่าผา ไม่ใช่หน่องบ่อพลับคนละคนกันน้องชายเข้าพบตำรวจแล้ว จากเหตุคนร้ายยิงตำรวจทางหลวงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสวสทลหนึ่งกิโลกรัมสองบกทละเสียชีวิตและพันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับสองบกทละบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดในพื้นที่ตอตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเมื่อคืนที่ผ่านมาและทางผบ.ตำรวจได้สั่งการด่วนให้ผบชก.นำชุดหนุมานประสานพเจ็ดไล่ล่าคนร้ายนั้น ผู้ก่อเหตุคือหน่องหรือชื่อจริงนายธนัญชัยอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรีเป็นน้องคนสนิทของคนใหญ่คนโตในจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุตอนนี้กำลังหลบหนี โดยตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าอาจจะเป็นปมขัดแย้งในเรื่องของการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งในสายบังคับบัญชาของพันตำรวจตรีศิวกรผู้เสียชีวิตและอาจจะเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ในพื้นที่คนหนึ่งด้วย รุ่นพี่ที่หน่องสนิทด้วยเป็นคนมีฐานะและมีตำแหน่งในพื้นที่นครปฐมมานาน สี่ถึงห้า ปีแล้วเป็นคนใหญ่คนโตมีลูกน้องและคนงานเยอะความสนิทสนมกับหน่องก็ดูใกล้ชิดกันไม่น้อยหน่องมักโพสต์รูปทำนองแสดงความเคารพและนับถือรุ่นพี่คนนี้ใช้สรรพนามเรียกแทนว่าลูกพี่ส่วนหน่องอุปนิสัยที่แสดงในโลกออนไลน์ก็เหมือนเป็นคนรักครอบครัวโพสต์ถึงครอบครัวแม่ลูกสาวอยู่บ่อยๆทั้งนี้การเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของหน่องไม่ชัดเจนว่าทำมีอาชีพการงานอะไรแต่ดูเป็นคนมีฐานะมีทองเส้นใหญ่ใส่มีรถขับสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้บ่อยๆและส่วนใหญ่ก็จะติดตามลูกพี่ของเขา ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยพิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและดร.อริสรากำธรเจริญผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้มีผู้ชมทางบ้านอ้างว่าเป็นพี่สาวของนายสิทธิชาหรือหน่องบ่อพลับติดต่อเข้ามายังรายการระบุว่าอยากให้สื่อมวลชนช่วยแก้ไขข่าวที่นำเสนอเพราะทางครอบครัวกำลังเดือดร้อนเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยคนก่อเหตุคือนายธนัญชัยมีฉายาว่าหน่องท่าผาไม่ใช่หน่องบ่อพลับแต่อย่างใดซึ่งหน่องบ่อพลับเข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา